ดู เอายกโชว์เลย
เอาไหม
โอ้ยแมว
ไม่กินนะ
พี่ไม่กิน
สวัสดีครับผมบ่าวนัทนะครับ วันนี้นะครับผมพาทุกคนมาเก็บกระบอกลั่นดักปลาไหลนะ กับผมมาตึงไม้แล้วนะครับ ก็มาเริ่มเก็บกันเลยว่านะ ทำอะไรกันนะ <laughs> ที่มัน CTX ได้ โอเคกลับมาดูกันเลยนะ กระบอกเหล็กตรงนี้ ก็เหยื่อที่ผมใช้ก็จะเป็นเหยื่อลูกเขียดนะครับ ได้ไม้กระบอกเหล็ก ได้ครับเห็นแล้วแวบๆนี่ ตัวใหญ่เลยนะ โอเคครับผมกระบอกเหล็กได้เลย มาเลยกระบอกที่สองกันต่อนะครับ จะได้เลยไหม น้ำก็ตื้นๆนะไม้นี่ อันนี้ดักเอาไว้กลางคู่นะครับ ได้ไหมวะ น่าจะไม่ครับ ไม่ได้ กระบอกที่สาม น่าจะได้นะครับน้ำออกจากจาแบบนี้ แวบๆได้ไหมวะ ได้นะครับแต่ว่าตัวเล็กนะ ได้ตัวเล็ก กระบอกที่สี่นะครับตรงนี้ ดูมาตามกระบอกได้สองกระบอกนะ กระบอกที่สี่ ไม่ได้ ดักเอาไว้ประมาณ30กระบอกนะครับ ใส่เหยื่อลูกเกียดลวกทั้งหมดเลย กระบอกนี่ได้ไหม น้ำหนาวแล้วนะครับ เฮ้ยได้ นะครับ นี่เห็นอยู่เรื่อง ได้อีกหนึ่งตัวแล้วนะ ในตั้งนี้ไม่มีได้ตีนะครับ ไม่ได้เตะใส่ตั้งตีนะ เดี๋ยวดูไว้เซตก่อนนะครับก่อยเตะทีเดียวเลยนะ นี่ได้มา3ตัวแล้วนะครับ ดูมาเป็น10กระบอกแล้วนะครับ ได้3ตัวอยู่เลยนะ ไม่ค่อยได้เลยนะ ได้ไม้กระบอกนี้ โอเคครับผมกระบอกนี้ได้ ตัวใหญ่เลยนะ4ตัวแล้ว ดูต่อกับผมกระบอกตรงนี้ ได้ไหม ได้ นี่ดินแรงมากครับผมตัวนี้ ได้แล้วนะ ก็เดี๋ยวตั้งไว้ก่อนนะครับก่อนเดินกลับมาเก็บว่านนะ นักนะครับเดินเก็บไปเดี๋ยวนี้นะ เริ่มจะได้ตัวแล้ว มาดูต่อกับผมกระบอกตรงนี้ หวังว่าจะได้แล้วนะ อุ้ยได้กับผมแต่ว่าตายแล้วนะ เหมือกออกแล้วนะครับ ตัวนี้ตาย ใส่เยื่อเคียดก็ตายเหมือนกันนะครับ นี่ ตัวใหญ่เสียด้วย ตายกับผม เสียดายแล้ว ผมว่าใส่เยื่อเคียดมันจะไม่ตายนะ ตายเหมือนกันนะครับ ไม้นี้ได้ตุกกระบอกเลยนะอยู่กลางสวนปาล์มนะครับไม้ตรงนี้ นี่ได้ไหม นี่ได้ลาวครับผม ป้านจริงครับผมไม้นี้ อยู่กลางสวนปาล์มนะครับ ถึงมีหญ้าหลอกๆนะในกูน้ำ ได้ตุกกระบอกเลย ตัวนี้ก็ตัวใหญ่แล้วนะได้ กระบอกนี้ได้ไหม นี่ได้ครับผม โอ้ ตัวใหญ่แต่กระบอกนี้ กระบอกนี้ตัวใหญ่เลยนะครับใหญ่สุดตียกมานะ ป้านครับผม ได้ตุกกระบอกจริงไหมนี่ อย่างอีกหนึ่งกระบอกตรงนี้ ดูแบบไวๆเลยนะ เบาๆกระบอกนี้น่าจะไม่ได้ ไม่ครับผม ไม่ได้ กระบอกนี้ ได้ครับ นี่ เห็นตัวอยู่นะเรื่อง ได้ กระไม้นี่ได้เกือบทุกกระบอกนะครับ อย่างกระบอกเดียวนะตีไม่ได้ ตีเรือได้หมดเลย ได้แบบนี้พอมีแรงเดินนักนิดนะครับ <laughs> ไม่ครับไม่ได้ละ กระบอกเล็กไม่ได้เลยนะ ส่วนมากจะได้กระบอกใหญ่สีดำๆนะครับ กระบอกเล็กสีกว่าไม้ตัวเดียวดี ได้แล้วครับผมนี่ ตัวใหญ่เลยไม่รู้ว่าตายไหม นิ่งๆอยู่ เป็นนะครับเป็น ยังไม่ตาย ก็ได้มาแล้วนะครับหนึ่งตัวนะ กระบอกลันซี่กว่า กระบอกเล็ก <laughs> เพิ่งได้ตัวเล็กนะครับกระบอกลันนี้ กระบอกลันตอนนี้เหลือซี่กระบอกสุดท้ายแล้วนะครับ ไม่รู้ได้ตักตัวไหมนะซี่กระบอกสุดท้ายนี่ ไม่ได้กระบอกนี้ วันนี้ก็ได้เยอะอยู่นะแต่ว่าตัวเล็กๆนะครับ ตัวใหญ่ไม่กี่ตัว ได้ไหม โอเคครับได้ ตัวเล็กตัวเล็ก เหลืออีก2กระบอกแล้ว กระบอกลันก็เหลือ2กระบอกแล้วนะ อุ้ยได้ เห็นแล้วเรื่องนี่ ได้นะครับ เห็นไหมทุกคน ไม่รู้เห็นไหมนะ ตัวเล็ก <laughs> ตัวเล็กมากจังวันนี้ ก็เลือกกระบอกสุดท้ายแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจะเตะบาเล่ดูเลยนะผมเอาตั้งมาด้วย กระบอกสุดท้าย ไม่ได้ ยังมีเหยื่ออยู่ สี่กระบอกสุดท้ายนี่ได้2ตัวนะครับ โอเคครับผมไปตีปลาไหลกันเลยนะ มาครับมาเตะกันเลย กระสอบนี้ได้เยอะสุดนะครับ ได้เกือบ6กระบอกเลย แต่ว่าได้ตัวไม่ค่อยใหญ่นะ ตัวเล็กๆ กระบอกนี้ได้ตัวใหญ่ โอ้ใช้ได้ใช้ได้ กระบอกนี้ตัวใหญ่นะครับ นี่สุดยอด สองตัว ตาไล่กระบอกอยู่นะ ตายตัวนี้ กระรอบนี้ได้4ตัว
ได้ไหม
ได้ครับ
เอาทำอะไร อ้าวหาอย่างนี้เหรอ หายังไง
ดูดิ ว่ากันได้นะเทเอาเทเอา
ครับได้กันได้อยู่
อ๋อถ่ายวิดีโอด้วยเหรอ
จมไหนข้างนี้เหรอ
ครับทำ YouTube
อ๋อก็
อ๋อเขาทำยูทูบ
ทำ YouTube ป้าตานน
ขอโทษขอโทษไปตัดคลิปเอาเองนะ
โอ้ ยเยอะมากเลย
ครับครับ ได้ตัวใหญ่มั่งเล็กมั่ง
โอ้
กันได้
ย
ช่องอะไรอ่ะ YouTube อ่ะ
ทำ YouTube
วิธีเด็กตาย
เออ นั่นแหละ
จะเข้าดู
นี่
ดู เอายกโชว์เลย เออ
<laughs> เอาไหม
โอ้ยแมว
ไม่กินนะ
ไม่กิน
เออพี่ไม่กิน
เขาไปตัดต่อเองนะเราไว้ว้าวไปแล้ว
เออโอ้ยน้องมาไปใส่ตรงไหนเนี่ย
ครับ เนี่ยได้ในเรื่องนี้ในป่าในป่าปามนี่
อ๋อในเนี่ยสวนในสวนลุงแก้วเลย
เออ
ครับ
โอ้เยอะมากเลย
ไม่กินนะ
โอ้
ไม่
โอ้ ว่าเออไม่ได้ดูที่
ไม่เคยใส่ ไม่เห็นตั้งนะถ่าย YouTube แน่เลย
เออไม่ได้ดูทีว่าเขาตั้งไว้ ลุยเขา
เดี๋ยวเป็น
ยอดวิวกี่วิวแล้วตอนนี้
เป็น FC ให้
คนติดตาม40,000 40,000วะ
เล่นได้ไง
เดี๋ยวเป็น FC
ครับ <laughs> ก็โอเคครับผมก็ได้เตะปลาไหลเสร็จเรียบร้อยแล้วนะก็มาดูกันนะครับว่าผมได้เยอะไหมนะครับ นี่นะครับทั้งหมดนะปลาไหลที่ผมได้วันนี้ ก็เยอะอยู่นะ แต่ว่าตัวไม่ค่อยใหญ่แต่เลยนะครับแต่ผมว่าไส้นี่ก็ ไม่ได้เกินไปนะครับ ใจได้อยู่ กระบอกลั่น30กระบอกนะครับ ได้ปลาไหลประมาณ10 กว่าตัวนะ สุดยอดครับผม นี่ ก็โอเคครับผมก็สรุปว่าฟ้าแล้วนะคลิปนี้ มายกกระบอกลั่นดักปลาไหลนะครับ ก็ได้เยอะอยู่นะ ก็ช่วงแรกได้3ตัวนะครับพอมาช่วงกลางๆเริ่มไม่ค่อยได้นะ ก็จะมาได้ช่วงหลังๆนะครับได้เยอะเลยนะ <laughs> ได้เกือบทุกกระบอกนะครับ กับผมใส่เหยื่อลูกเกียดลวกนะครับก็เอาไปทำตามกันได้นะ ผมก็วอกสูตรไปไล่รอบแล้วนะ กระสูตรของผมมีอยู่2สูตรนะครับปลานิลต้มกับลูกเกียดลวกนะ ถ้าเคยอยากลองเอาไปดักก็ลองเอาไปทำดูได้นะครับ ว่าได้ผลแน่นอนครับผมเหยื่อ2สูตรนี้นะครับ <laughs> วันนี้ก็ได้เยอะแล้วนี่ ก็โอเคครับผมคลิปวันนี้ก็ต้องเอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วนะครับขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมกันนะก็เจอกันใหม่ลาคลิปหน้าวันนี้ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ